รู้ไหมครับว่าถึงแม้เราไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่เราก็สามารถให้ทานผู้อื่นได้ด้วยสิ่งของ 5 อย่างด้วยกัน เราสามารถให้รอยยิ้มความสดใส และรอยยิ้มของเราเนี่ยแหละครับ ที่จะสามารถทำให้ผู้อื่น พบเห็นแล้วรู้สึกสบายใจได้ ส่วนข้อที่ 2 วาจาเป็นทาน คือการพูดให้กำลังใจและชื่นชมปลอบประโลมผู้อื่นให้มากนะครับ นอกจากนั้นยังเป็นการให้กำลังใจคนอื่น แล้วยังเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีด้วย ส่วนข้อ 3 นะครับผม จิตใจที่เป็นทาน หมายถึงว่าเราสามารถเปิดอกคุยกับผู้อื่น ด้วยความรู้สึกอ่อนน้อมและจริงใจ ซึ่งมันจะทำให้จิตใจของเราเบิกบานไปด้วย ส่วนข้อที่ 4 ดวงตาเป็นทาน คือการใช้แววตาแห่งความหวังดี ความอบอ้อมอารีครับ ให้เขารู้สึกว่าเขายังมีเพื่อนอยู่ อย่างน้อย เราก็ยังเป็นเพื่อนเขาอยู่ ส่วนข้อที่ 5 นะครับผมกายเป็นทาน เราสามารถใช้กำลังกายแล้วครับ ช่วยเหลือผู้อื่นได้ไม่ว่าจะเป็นการงานต่างๆ โดยที่เราไม่หวังผลตอบแทน เห็นไหมล่ะครับว่า ถึงแม้เราจะเป็นคนที่ไม่มีกำลังทรัพย์มากมาย แต่เราก็สามารถที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ของเราได้ด้วย เพราะนั่นคือการสร้างคุณค่ากับตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวด้วยซ้ำครับ